และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อผมสุ่มหา mythic เอง แม่งล่อกูการันตีเลยปู่กู แม่ ผมเลยตัดสินใจได้ว่า เอ้ย ในเมื่อกูเปิดเองแล้วกูเกลือ กูก็ให้เพื่อนเปิดให้สิวะ เอ๊ะทำไมมึงฉลาดอย่างนี้ และนี่ก็คือ โอเคครับ ตามมาที่ ไอ ดี ของผมก็คือ ส่งให้เพื่อนเปิดเรียบร้อยแล้ว ตัวในตู้นี้ก็เป็นหนังสืออ้อมบอกก่อน คลิปนี้อัดก่อนอัปเดต เพราะฉะนั้น let's go แม่ตัวแรกก็ legend เลยอ่ะ การันตีไอ้สัตว์ แม่ ขอคู่ซันใช้นี่ได้อ้าวเบ้า สักตัวสองตัวอะไรเงี้ย คู่ซันตอนตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ย เอ่อ คู่ซันเป็น meta slow อยู่ เพราะยังไม่มีคาตาคนที่เข้ามา ก็มันนี่แหละหลังอัปเดต คนเขารู้กันอยู่แล้ว เกลือ ไอ้เหี้ย legend ว่ะเหี้ยไม่ไม่การันตีนะครับอันนี้ไม่การันตีนะครับ นำหัวคุณภาพกูตีขึ้น คือถ้าถ้าสังเกตดีๆในตู้นี้น่ะนักสือสามตัวเลยนะ นักสือ rare นักสือ epic แล้วก็นักสือ mythic ไอ้เชียตู้นักสือของแท้ นี่ถ้ามีนักสือ legend เนี่ยแม่งมาแล้วเนี่ย อืมมันก็สุ่มกูหมดไวเหลือเกิน เพชรหมื่นเจ็ดกู ถึงกูจะไม่ได้ เอ เอฟ เค เอง คือเพชรเนี่ย ผม เอ เอฟ เค เองไม่ได้หรอกท่านผู้ชม เออ กูไม่มีคอม ก็เลยฝากเพื่อน เอ เอฟ เค ให้ก็นี่แหละ คนที่เปิดนี่แหละ ก็เปลี่ยนมาสุ่มในเซิร์ฟ trade กันบ้าง เห็นไหมสุ่มเซิร์ฟ trade แล้วมันดูดี ไม่ใช่หรอก คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมให้มันสุ่ม ไอ ดี ของเพื่อนมันอีก ไอ ดี นึง สุ่มเซิร์ฟ trade นี่แหละ เออ แล้วมันออกไว ผมก็เลยแบบ เฮ้ย มึงจัดให้กูหน่อยวะ มั่นใจในดวงมึง แล้วก็ legend แตกแล้ว legend แตกบ่อยนะคลิปนี้นะบอกเลย อุ้ย shiny เมื่อกี้ shiny นะครับ โอเค ได้แล้วหนึ่งตัว ถ้ามีตัวที่สองก็แบบเออจะดีกว่านี้ไหมหรือแบบเออซีคง secret อาจจะแตกอะไรอย่างเงี้ย เออ เกมบอกไอ้เหี้ยนี่โลภมาก แต่กูให้การันตีแม่งซะบอกใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นครับ อย่าการันตีเลยครับไอ้เหี้ยกราฟกูก็การันตีสุคุนะกูเนี่ยแม่งลอกไปประมาณสามร้อย ถ้านักสืบการันตีอีกเนี่ยกูบอกเลยนะกูเลิก หยอกหยอกหยอกไม่เลิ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 ก คุณจะหาเกมที่ดีขนาดนี้เนี่ยมาแทนได้ยังไงคิดถูกไหมเออ กลับมาเซิร์ฟปกติ เอ้ยเช็ด legend มาบ่อยนะจริงๆเออใช้นี่ไป โอ้ยจบแล้ว เฮ้ยไอ้เชี่ยเนี่ย legend แม่งแตกบ่อยมากท่านผู้ชมแต่ mythic มึงอยู่ไหน Mythic you know as the mythic ผมต้องการ mythic หรือถ้ามึงใจดีก็ secret ให้กูก็ได้ เห็นบางคนอ่ะหมดเป็นแสนเลยนะ secret ตัวเดียว แต่บางคนก็แบบเออเจ็ดหมื่นได้สองตัวอะไรเงี้ย เอาละเอาละเชื่อกูกูเริ่มเกลือแล้วเนี่ยตอนแรกชอบบ่นใช่ไหมเออ legend มาบ่อยตอนนี้ legend ก็ไม่มาละ เฮีย ล่อกูหนักจัดเชี่ยเอ Anime Defenders แม่งเอาผมสุดจริงนะผู้ชมแม่งการันตีกันทุกตัวอันนี้คือมันบอกว่าทำสูตร อ่ะไหนกูดูสูตรดิ สูตรมันก็คือ epic อืม ก็อย่างดีนะเป็น epic เออมันคงไม่มาฟ้าล้วนอ่ะ ถ้าอย่างนั้นกูก็เครียดเกิน เอ้ย legend เอ้ยการันตีปะวะดูไม่ทัน เอาเป็นว่าช่างหมาละกัน นี่ไงเป็นไงล่ะมึงไม่ฟ้าล้วนเรียบร้อยฮะแตก โอ้มึง เกมไม่เล่นกูหนักจัดจริงโอ้โหฟ้าล้วนสองรอบมึงไม่มาสามรอบติดเลยเหรอฮะอืมมึงกล้าเปล่าแน่จริงมึงก็มาเด อย่างน้อยก็ใช้นี่นะเมื่อกี้ใช้นี่นะสือเร เอาไปละไปเซิร์ฟ trade แหละ อ่ะเป็นมาเซิร์ฟ trade ไหนกูดูดิ กูดูมันเท่าเดิมเลยผู้ชมกูโดนการันตีแน่ๆตรงเนี้ยโอ้โหเชี่ยฟ้าล้วนสามรอบติด มีใครให้เกลือกว่านี้อีกไหม นี่กูผ่าไตกูมาเนี่ยไตกูขาวแล้วเนี่ย แม่งไม่เหลือที่ไว้สำหรับใช้งานแล้วไตกูเนี่ยขาวโพลนเกลือไม่ครึ่งครึ่งครึ่งไตกูอะ โอ้ยแต่เตือนไต อันนี้การันตีนะผู้ชมการันตี legend กูการันตีแน่เลยเชี่ย อีกแล้วเหรอจริงเหรอ โอ้กูซันใช้นี่มึงก็ไม่มาสักทีเนี่ยมาตัวเดียวเนี่ย โอ้ยขอเฮ้อะกูซันกูเต็มกระเป๋าเลยนะเพื่อน มึงก็ขยันเปลี่ยนเซิร์ฟจริงๆเลยเฮ้ย กูเกลียดตัดออกนั่นแหละหยอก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 แม่กูใส่ เอ เอฟ เค ให้จะมาบ่นเพื่อนก็ไม่ได้ถูกไหม เปลี่ยนมาอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วเอาจริงเอาจริงแล้วคือผมทำใจตั้งแต่ โอ้ยดูฟ้าล้วนดิ คือจริงผมทำใจตั้งทำทำใจทุยทำใจตั้งแต่ก่อนจะเปิดแล้วแหละว่าเออกูโดนการันตีแน่ๆคือมันรู้อะ ทั้งกราฟทั้งสุคุนะไม่โอ้โหลอกกูเยอะทุกตัว แต่ยังดี เนี่ยโอเค shiny โอ้โห คือเมื่อกี้จะบอกว่าเออยังดีที่ได้คู่ซัน shiny มาหนึ่งตัวตอนนี้มาละสองตัวละ คนดูบอกมึงจะอวดทำเหี้ยอะไรพี่มึงจะการันตีได้เนี่ย เปิดขนาดนี้ถ้า legend shiny ไม่ออกมึงก็มึงก็เกลือป้ายเรียบร้อย และนี่คือภาพหาดูง่าย เอาจริงถ้าสุคุนะกูอัดคลิปด้วยเนี่ยสุคุนะกูน่าจะโดนการันตีเหมือนเดิม เออแปลกนะพอผมอัดคลิปเนี่ยผมไม่การันตีเลย อ่ามาลุ้นดีกว่าว่าจะเป็น shiny หรือเปล่า ถ้าเป็น shiny นะมันจะเฟี้ยวมากเลยปาบใหม่โอเคจบข่าว คือผมสังเกตมาประมาณสองรอบแล้วว่าทุกครั้งที่ผมไม่อัดคลิปเนี่ยมันจะไม่เกลือ สุคุนะผมไม่ได้อัดคลิปนะสุคุนะเนี่ย เออแล้วเห็นแล้วเห็น buff buff ไอปีกนั่นไหมเพื่อนก็กดให้ไอคนนี้แหละที่มันเปิดอยู่เนี่ยมันก็เปิดมันก็เปิดให้สามรอบมั้งมันบอกได้ ไอ ดี วาย เออเราเรียกกัน ดี วาย นะก็มันคือ ดี วาย อ่ะ อยากเวลให้หน่อยละกัน แต่ก็ ก็ไม่โอเคอยู่ดีเออกูโดนการันตีเหมือนเดิมอ่ะ ขนาดกูทำใจมาแล้วกูยังเจ็บเลยท่านผู้ชม โอ้ยแย่บอกเลยสามอย่างน้อยขั้นสามวะเพิ่ม damage ขอ A สักช่อง ขอ A สักช่อง กูจะได้ล็อก อ้อขอบอก คือจริงๆเนี่ย ผมหลังจากอัปเดตผมก็ไปเปิดหาคาตาคุริ อ่า มีประมาณ เจ็ดพัน มั้ง ก็เลยเปิดไป เปิดไป ออก ห้าพัน เอง ห้าพัน เองอะ ออกแล้ว แต่ พอกูอัดคลิปกูโดนการันตีทุกรอบเลย ทำไมวะ อะ ฮะ เกมเป็นไร กวนตีนมากใช่ไหม ฮะ กูย้ายไป โอเค A มาละ ใช่ หยอกเล่น หยอกเล่น คือไม่ได้จะย้ายเลย เออ คือรัก เอ ดี ตลอด อืม เนี่ย ในหัวใจเนี่ย กรีดเลือดมาเนี่ย มีคำว่า เอ ดี เอ ดี เอ ดี ไหลนองเต็มพื้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ไม่มีเลย อันนี้เป็นกรุงเป็นกาดอะไร ไร้สาระ เออ ได้ข่าวว่าเรื่องอัปเดตนี่ นี่เนี่ย กูโดนทัวร์ลงอีกเนี่ย ตอนนี้เนี่ย ไม่ดี ไม่ดี หยอกเล่นครับ เออ ถ้าเกมมันดีกว่าผมก็เล่นแหละ เกมไหนดีกูก็เล่นเกมนั้น อ้าว สุ่มเสร็จแม่งทิ้งกูคนเดียวในดิสเลย เอากูออกด้วยแล้วกันงั้นนะ